อ่าอันนี้สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาเจอกับ ช่องแบบ จะชื่อช่องตัวเองก็ยังไม่ได้เลย เฮ้ย แป๊บนึงนะ เออจะบอกทุกคนว่าเนี่ย พี่เดี๋ยวอันดับแรกเลยต้องแนะนำช่องใหม่ เห็นรูปอะไรเปลี่ยนไปไหมอะไรเปลี่ยนไปไหมก็คือว่าเราเปลี่ยนเป็น อ้าว ชื่อเปลี่ยนเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอนี่แหละค่ะช่องแบบตั้งชื่อใหม่นะไม่ใช่ช่องใหม่นะ นี่ค่ะช่องนี้เลย ผู้ติดตามสี่คนเท่านั้นนะคะผู้ติดตามสี่คนโอ้น้อยมากเรียกว่าน้อยมากอยากได้ผู้ติดตามเพิ่มอ่ะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเพราะว่าเราอ่ะอุตส่าห์ทำ ตั้งใจทำคลิปนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สัญญาเลยนะพรุ่งนี้สัญญาเลยว่าเราจะตื่นตั้งแต่ประมาณตีห้าเลยเราจะตื่นตีห้า เพื่อ มาเล่นเกม Free Fire นะคะเราจะเป็นบอสให้ทุกคนดูเลยว่าเราก็ตึงได้เหมือนเดิม นะจะบอกว่า ไอ ดี เก่าเนี่ยของเราอะเรียกว่าตึงสุดๆเลยอะ คือเกือบมีปืนเจ็ดแล้วอะ ใกล้มีปืนเจ็ดแล้วอะ เพราะว่าเราขอแม่ได้แล้วเว้ยว่าแบบเออแม่เติมเกมให้หน่อยอะไรมันไม่กอนุญาตเติมให้อะแต่แบบ คือไม่คิดว่าแม่ต้องกลับวันเนี้ยแล้วเราไม่รู้ว่าแม่เราอะ เอิม อะไรอะ ยังให้เราอะ เติมเกมอยู่ไหมอันนี้ต้องขออนุญาตพักไหมนะคะ คือทุกคนเห็นไหม รูปหน้าโปรไฟล์ของเราอะเปลี่ยนไปเว้ย ใครอยากรู้นะว่ามันเปลี่ยนยังไงทุกคนทุกคนเห็นอันนี้ไหม ที่มันยังไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันยังอัปโหลดไม่เสร็จเห็นไหมมันก็อัปโหลดเสร็จแล้วเรียบร้อย นะเข้าเรื่องเลยดีกว่ามา อันดับแรกนะคะจะสอนทำหน้าจออนิเมะใช่ไหมอันดับแรกเรากดตรง Google Home กดไปเลย อ๋อเมื่อกี้ ไม่ต้องสนใจเมื่อกี้ทุกคนไม่ต้องสนใจนะเพราะว่า มันขึ้นมาเอง เรา อ่ะอนิเมะนะ อ่า นี่ นี่ ค้นหา แล้วเรากดตรงรูป อ่ะกดตรงรูปเลย ทุกคนเห็นมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมทุกคนก็หาเลยว่าทุกคนอยากได้แบบไหน อ่าสมมติว่าเราอยากได้แบบเป็นตัวการ์ตูนอะไรแบบนี้นะ อ่าสมมติจะกดเข้าไปตรงนี้ กดตรง มาหาซึ่ง เคยเที่ยวแบบได้นะ คือเรียกว่าต้องมีเน็ตนะอ่ะตอนนี้คือยังไม่มี เรียกว่าต้องเน็ตแรงนะ เน็ตต้องแรงนะ เน็ตไม่แรงไม่ได้ค่ะ ถ้าใครเน็ต เบาเบาอ่ะ คือเน็ตกากเน็ตพี่ก็กากกัน เพื่อขอโทษด้วยนะ โอ้ยเดี๋ยวชน ขอตัวกันนะคะทุกคน อ่ะเขาแล้ว นี่แหละค่ะ ทุกคนอยากรักเขาคุณก็เข้าหาเลย ในกรอบเท่านี้ เออหาใคร ไม่อยากจะยกตัวอย่างอ่ะ นะหาคนยกตัวอย่างอ่ะ อืมมาหา เอาละ เราขอหารูปที่ใช่ก่อนนะคะ ไม่อยากตัดต่อ ให้ขยับขยับมา นานค่ะ ขยับแล้วต้องรอนะคะไม่ขออดทนกันแล้ว เพราะว่า เราจะไป สมมตินะเราจะเอาเป็น เอ่อ นะคะ และอะไรพวกนั้นได้ละ ในตัวสารนะ เออ อ่ะ เราจะ เออเอาเป็น อันนี้จงได้คนเอาไปละ มือตาเว้น อืมอันนี้จะละฮะ เออ ต้องหาจริงใช่ปะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอามัน มันก็ไม่ได้จงได้ในช่อง มา เป็น อะไรดีวะ เออเออ เอ เป็น เนี่ย อืมกว่าจะเจอ นี่แหละนี่ แหวก อืม อืมแล้วก็แบบ เอาแบบอืมอืม อืมหันนี่ก็ได้สิ โอ๊ยมันสิปวด อ่ะนี่น่ารัก ปลาหนอ มันเหมือนคนนะ น่ารักมาก กดค้างอะกดค้างตรงรูปนะ และให้เรากดตรงอัปโหลดโหลดรูปภาพ นะ โหไป แล้วเราก็ โหลดอีกครั้งนะ กดมันก็หรอ มันขึ้นแบบนี้ แบบ การ์ตูน การดาวน์โหลดหนึ่งครั้งก็จะเอาแบบ จะให้คนออก มาออก เออเบอร์เช็คเบอร์เช็คกดลงมาอ่าของที่เขาละ อืม เบอร์ เข้าตรง YouTube ไอ้ตรงนะเข้าตรง ตรงนี้นะตรง ตรงนี้ ฉันจะไม่ได้วงให้กระจก อยู่ละ ได้ไหม วายไม่ได้เข้าไป ต้องสอบเป็นอะไรก่อน อืมนะ ว้าย มากดตรงช่องของคน ก็เหรอ เน็ตโคตรช้าแล้วตอนตอนมีเน็ตไหมไม่เอา เรากดตรง นี้นะ แต่นะให้เรากดตรงนี้ แล้วขยับปิดเพื่อนก็ได้นะ อันนี้ไม่เอาจะเป็นเพื่อน แล้วก็ กดออก แล้วก็กดนั้นปัดปัดปัด แล้วก็ปิด